เดี๋ยวสิม่วนขึ้นทั้งสาเลยแต่เบิ่งโลด
มาดู <laughs> นะโอทน
อันนี้บ่ได้โม้นะโอ้บ่ได้โม้
น้าโอทนไม่ไหวก็เลยต้อง ทำเองนะครับ
นะโอขี้คุยซื่อ
เออ
คุย
ขี่คุยสุยสีคิง
ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้
เบิ่งในเปียงพี่น้องปลาย่านจนบ่มาเนาะ
แค่ถือแหนี่ปลาก็บ่กล้ามาหาแล้วพี่น้องเอ้ยหมานบ่หมานบ่รู้
เออ
ผมย่านนั้นย่านหนีคน
เพิ่น
มาอย่างไรรู้ว่า
เขาโฮมก่อนก็เขาโฮมก่อนก็ได้ดอกให้มัน
ใส่ประกอบ
เดี๋ยว
มาก่อนเด้อ
สิเสกคาถา เดี๋ยวสิเสกคาถาให้ปลาขึ้นมาทีเดียวเป็นพวนเลยแต่ว่างโลด
อืม
มันเห็นเสียมันก็บ่มาหาแล้วเสียแดง
เด้อ
มาแล้วมาแล้วกำลังมา
มาเหรอ
เดี๋ยวปล่อยมันมาจัก10จัก20นะ เอาทีเดียวพอ
บ่อยากสิบอกเลยหรอกว่าสมัยก่อนน่ะโอเฮ็ดหยัง
ย่อขึ้นมาหลาย
อดแทบตาย
อดแทบตาย
บ้านเลย
ว่าจั่งใดให้มันมาหลายๆก่อน
อดแทบตายเบิ่งการห่างแหได้พุ่นล่ะคือบ่พุ่นล่ะ
นี่เดี๋ยวมันสิบ่แตกญ้อนมาพันนี่เห็นบ่นั่น
เออจับไปไว้ก่อน
อันที่จริงมันบ่ได้จับแบบนี้เดะพันแห
แต่เบิ่งโลด พูดเราสิหาว่าโม้ มาแล้วมาแล้ว3ตัว4ตัวละ
โอ้ไป5 6พู้นแหล้ว
1 2
เอาแหม
3 4นับก่อนนับก่อน
โยนหมาตกน้ำตุ้ม โอ้ เบิ่งมันของ
เต็มเต็ม แหมีเผาอ่ะ
นี่ มันกอมปลาบ่เดิน
พร้อม
บ่ได้ซ้ำ โอ้
โอ้ยบ่คือหรอกพี่น้อง อิหยังวะ
บ่ได้เลย
บ่
มันกอมอยู่เด้
มันกอมแต่มันบ่ติด
ได้สักตัวเลย
มันเร็วหยังวะ แต่ว่าแหอันนี้ผมเอามาหว่านนี่บ่ได้กินมันเลยเดะ
เนี่ย
เออแหลุงบั่นเนี่ย
มีเผา
มี
มีเผาอยู่เด้อล่ะ คือบ่ถือวะ หลังจากที่นาโอใส่แหวานเนาะจากอันแฟคทอรี่แบนใส่แหวาน <laughs> บ่ประสบผลสำเร็จ บัดนี้เอาไงบัดนี้
ลงขายได้แล้ว
ฮะ เอาคายมาลงแทนเด้อบัดนี้
จัดลงขายเลยครับวันนี้
<laughs> จากเส้นนี่
หก
6เส้นเบิ่งถ้าเบิ่ง6เส้นสิเป็นจังไดเนาะว่าหัน
ขี้คร้านปลดเลยเหรอ
ว่านแห นาโอว่านแหก็ได้มาอยู่ประมาณ 7-8 ตัวเนาะ
ขี้คร้านปลดเลยขี้เงีย
มันได้ ขี้คร้านปลดขี้เงี้ยว่าซั่น <laughs> มันบ่ค่อยติดแหนะครับเลยเอาคายมาลงเนาะ
คุณ
ซื้อคายมาลงมื้อนี้มาทดสอบว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ
ขาโควิดเลย
ขาเชื่ออีกแล้ว <laughs> มาแก้มือใหม่เนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ มื้อนี้สิให้อันแฟคทอรี่แก้มือใหม่เนาะใส่ คายดักเอาเด้อบัดนี้ จากวังหันนี่ ใส่แหวานนี่รู้สึกว่า บ่ค่อยติดเนาะ ติดมาแต่หญ้าเนาะ บ่งมหรอวะครับน้ำมันลึกเนาะ น้ำมันลึกก็เลย เปลี่ยนแผนใหม่ใส่คายดักเอา
แต่คายคือสั่นเลยนะ
ด่าง6เส้นครับบัดนี้จักเส้นพอเนี่ย จักเส้น
6 เส้นครึ่ง
6เส้นครึ่งเนาะเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด
มันคือสั่นแท้ ความลึกมันน่ะ ความลึกคือเอามาสั่น
จักแล้ว
กูว่าเราจะซื้อได้
เอาขึ้นมาไปหุ่นนี่ว่า
มันลึก เดี๋ยวจึงดึงไป
เดี๋ยวที่ดึงไป
เอาจนได้ละมื้อนี้บ่ได้บ่ยอม <laughs>
แต่มันสั่นโพด ตื่นโพด
มันก็ซ้ำนี่แหละปลามาลงแล้วก็นั่นดอก
จักบาทเนี่ย100
160
คุณ ซื้อยังเพิ่นเนี่ย
เล่นเขาอีเมื่อวานล่ะ
160
แต่ที่เอาลึกกว่านี้
เห็นแล้วมันจึงบ่ยุ่ง <laughs> ลึกหลายมันยุ่ง
มันก็บ่ยุ่งแหละแต่มัน
ก็ซ้ำนี่ล่ะดัง
แก้มือแก้มือ
ยังเลิกไปแล้ว
ลึกเลยวะ
น้ำลึกนะครับนี่ท่วมหัวเลยได้เห็นบ่อหน่อยๆนี่ท่วมหัวเลยครับนี่ เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดเนาะ
บัดนี้เวลานั้นก็ เหลือออกไปเลย
เดี๋ยวมารอติดตามผลงานนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ได้เวลา จัดการแล้วเฮ้อ
พ่อได้ปลาแล้วดูพ่อได้ปลาแล้ว พ่อได้ปลาแล้ว
<laughs> ผู้เอาปลาขึ้นเนาะ ผ่านมา1 ชั่วโมงมาดูกันว่า จะเป็นยังไง ได้บ่ได้ก็สิเมียบ้านแล้วล่ะ
ไปซื้อข้าวปลาทูกินได้ปลากระป๋องป่ะนี่
ได้บ่ได้ก็สิเมียบ้านแล้วล่ะ
กินปลากระป๋องแล้วป่ะนี่ ปลาทูกินไม่ได้ปลาทะเล
ปลาบ่อปลาบ่อเอ้า
ปลาทะเล
ปึ๊บโอ้โห ไหลปลาก่อน ไปแล้ว
ไปดูได้ปลายัง
มาดูผลงาน เบิ่งผลงานอาอันดูสิได้ ซ้ำใด ปวกขึ้นบ่ แพท
เขาออก มาอยู่นาไม่น่าเบื่อถ้าไปอยู่บ้านสงสัยน่าเบื่อ
ยังรอยังปะปะ
จะดันที่
สิด้านที่สิ โครงการระยะยาวเนาะ
บ่ลงแล้วบ่ลงแล้ว
โครงการระยะยาว
เล่นหน้าแค่ดูล่อเล่นน่ะ
จะใส่รองเท้ามา
แม่นี่อยากต้องงานนี้ล่อเล่น แม่แจกลง
ไปเบิ่งไกลๆดูเป็นจั่งใด
ดูอ่าน
พ่อใหญ่อันบ้า
ไปใส่รองเท้าไปดูอ่านฝั่งนู้นไป
เบิ่งอ่านเด้อหมานบ่มันสิรอเบิ่งอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้เหรอ แต่ในรองเท้าหนูมาเนี่ยรองเท้าอยู่ไหนเนี่ยจะกลับบ้านแล้ว รองเท้าหนูอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ได้แล้วพุ่นโอ้ สองตัวแล้วสองตัวแล้ว
ถังไปใส่
สองตัวแล้ว เดี๋ยวขึ้นมา
ขนมไปกินด้วย
อ้าวไม่พ่อจุดไฟทำไมอ่ะ พ่อมึง
ฮะ ได้อยู่ได้อยู่
เอาไปทอด
เดี๋ยวสรุปผลให้ย้อนหลังเลยว่าเป็นยังไงเนาะ ไปแล้วน้องเอ็มเจ เขามาปลดพี่คุณนาย เออเขาจะเอามาทีเดียว
ไปจุดอีหยังอีก อยู่ในกระไฟนะเจ้าเนี่ย
แจ้งมันบ่ไหมหม้องนี้
อ้อยเขานะ
เอ๊ะเหมือนตะเพือยเด้
อ้อยเขา
เหมือนตะเพือยได้ตั้งเสียเงินได้ทอง
จักตัวแล้วแพทจักตัวแล้วแพท
2 3 4 5 6 7 8 9 10
7 8 โต9 โต10 โตแล้วว่าซั่นบ่ทันสุด ฮอด10บ่น้อนี่เนาะ
เอาไปทำอะไรเนี่ยเอาไปบัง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 ให้เล็กๆแล้วให้มันกระดูก
พูดอะไรเห็นว่า
ต้มสดน้ำ
โอ้ยมันกระดูกเยอะปลาเนี่ยเออ
นะ ไม่รู้ทำอะไร
บัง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 สับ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 แล้วก็ทอดกระดูกมันตัดมันขาด
ปลาตะเพียน ปลายังแต่เขียว
แม่หนูกระโดดเราเด้อ
ตะเพียนบ่
เที่ยงจ้ะ
ปลาตะเพียน
กระโดดเราเด้อรอเล่นนะ
ต้องช่วยกันนะเนี่ย แล้วก็สับสับสับหั่นเป็นฝอยฝอยฝอยเล็กๆให้กระดูกมันขาด
ปลาตะเพียน
เพี้ยนปลานิ่นเอาจะดึงไปยังนะ เจ้าก็ดึงข่อยลงน้ำน้ำต้น
<laughs> เอามาฟังพี่
เฮ้ยอย่าดึงเด้อ
ลากขึ้นมาฟัง เว้ย
ต้มเค็ม เดี๋ยวนะต้มเค็ม เจ๊เอาขนมไปเก็บ
เอ้ย
อยู่หม้องเดียว
ไปยังไงบุบัดนี้
มันก็ดิพันอยู่หั่นตัว
ไปเป็นหมู่แล้ว
ตายหมู่เลยเพิ่นว่าตายหมู่ เพิ่นว่าตายหมู่ เลี้ยงไว้ก็ไว้นั่นละไปกินนั่นล่ะ
ไม่เอาเยอะครับเอาแค่พอได้กิน <laughs>
ลงมาหยังลงมาหยัง
เหมือน บ่หลายซ้ำอยู่หนองซ้ำเต้น
โอ้ยมันย่ำเป็นสิดอก
ก็ไปอยู่หนองโอ้ยจนว่า
เดี๋ยวมื้ออื่นไปแก้มืออยู่หนอง
ได้เลยเอาเรือลง
<laughs> เอาเรือลงบ่
ปลาอะไรล่ะ
นี่แหละปานสิแหละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปจัดอยู่หนอง
มันเป็นปลาตะเพียนหลายสมากกว่าอยู่หนอง ก็เรือก็ลงนี่ย้านแต่เต็มอาญะ จะขายของลุงบันไว้นำ ก็ลงแต่ละเที่ยอ้อมหนองเลย
ชิบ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 
เดี๋ยวสิสรุปยอดให้เบิ่งพี่น้อง เป็นจั่งใด สู้เบิ่งดู อยู่ในน้ำมันละ โอ้ เดี๋ยวอีก เดี๋ยวสิถ่ายรูป
บ่หลาย
เอามายกขึ้นมายกขึ้นมา หันหน้ามา มาได้ไหม หันหน้า เออ นั่นน่ะ โอเค โอ้ หมานอยู่
บ้าเอ้ย
โอ้ย ผู้บ่าวไทบ้าน แล้วสิว่าสักลงน้ำ โอ้ย
มึงนี่มาห้าตอนจบแล้วมึงนี่ เอามา เอาปลาไป
ไปยกมา ผู้บ่าวไทบ้านมาเฮ็ดรูปหน้าปก
ให้แพทเป็นแอคชั่น
ผู้บ่าวรูปหล่อมาหิ้วปลาโซ่ด้วย
มีแต่ปลาขาว มันลอยผิวน้ำเลยนี่ นี่เขาไปเอาอยู่หนองนี่ ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งเลยนี่
หมานอยู่พี่น้อง ลงไปชั่วโมงหนึ่ง
ปลา
วานว่าหันตั้งโดนก็ได้ส่ำนี้ล่ะ ได้ปิ้งหนึ่ง เอาแพท
ที่บ่
บุล่ะ ไปเอาอันปลาบ่ล่ะ
ปลาค่อยไปเผาอะไร
ให้แพทเป็นหน้าปกว่ามัน
อ๋อ
มันขาว
หนุ่มรูปหล่อ หัน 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 หัน
ยิ้มพร้อม บ่เต็มเลย บ่เต็มบาท
หนึ่ง สอง หันมาเบิ่งกล้องได้ไหมล่ะ จบเลย รูปหล่อจัด
เอาไปกินได้ปะนี่
เออ โอเค เรียบร้อย จบข่าว กลับบ้านได้ ก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หาอยู่หากินเนาะ บ้านนอกบ้านนาเนาะ
ส่ำนี้ล่ะ
พอได้อยู่ได้กินก็พอ บ่เอาหลายดอก อยากได้หลายแฮ่งได้หน่อย <laughs> บ่เอาหลาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนั้น